แล้วพอถ่ายวิดีโออยู่ปอมี่ไปขี่จักรยานสิคะไม่ทำอะไรอะนะไรไม่ทำแมแต่เมื่อกี้รถหยุดไก่ว่เอาเบาะเดี๋ยวเดี่ยวหนึ่งให้โนบะมัขี่ทักถีบดีกว่าเร็วๆปอมี่เรามาขับรถทีเร็วเลยต้องถาหลุกเซนเซาลต้องถ่ายลุดเซนเซารอนลรดเออเก่งเเลยขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย แล้วลูกเร็วได้ไมขึ้นเกมมันขึ้นขึ้นไปแล้วเก่งเกมแล้วเราขึ้นขึ้นแล้วถีบถีบมาพ่ออะไรียนมาพ่อเล้วอาทีมเลยทีบไปหาพ่อเลยได้ไหมแล้วว้าเราหามาหาพ่อเร็วมาหาพ่อเร็วถีมเรามาพ่อเออเออเหรอ ฮะเร็วไปด้วยไปด้วยเอม่นะมาหาพ่อเร็วมาหาพ่อมาหาพ่อเร็วเร็วเร็กล้องกงกืออเออเรา้ยยายมน้ดาขวฮะบอหมือรวนนะรับเป็นหกล้กันมาแล้วลูกเล้วเอาเอากล้องใส่หน้ารถไปก่อนลูก ใส่สาลเกก่อนลูกปามีใส่ญญาสญญาสาลก่อนลวดก่อนมาดูาก่อนอามา,าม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 ีมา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 มมา เอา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 กล้องใส่ซร้ารถไว้ห hey. ันหันหน้ามาพ่อเข้ารถไมาปั่นมาเลยปั่นมาเลยปันเลยไปหาพ่อเลยเร็วเร็แป้งนค่ะไปถอดค่ะเอยงแป้งน่าดันดเออลเออเอเอเปั่นมาปั่นมาเ็ม

เนาไม่ปวดไหยครับเรนไม่ปวดไห้อุ้งเกิลอุ้งเกิกน้อยอุ้งไม่มาไปทุบุ้นอันย่างไงมาทุบุ้นฮะปุ้นปุ้นทุ่นาาไมาไปทุงนาไปทำไมไปทุงนาเดี๋ยวมาผงกันนอาไปทุงนาทำไมครับไปทุงนาทำไมวะไปอย่างไปทุ่งนาไปทำอะไรราบปูโอ้มีปลาก่อทุ่งนามีปลาก่อมีปลา็ว่าพ่อทำอ เออแล้วจะได้นี่บ่มีปลปา่งนางมีแต่ข้าวกรบปูนั่นก็มีปูแล้วมีอย่าง่นละยายหลานดูสิมีปูแล้มีอะไรอีกมีปลข้าวมันมีอะไรอีกข้าวปีปูข้าวมีอะไรอีกปีปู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 ปี ยายไปเลยยายยายเลยเอยไปอ้ยไปยังเลยเลยไปบล้วบายๆเลยไปเป้งเทพเลยไปเป้ไเทพ้เป็นเทพปีบ้านย่ามาถามปอปีบ้านหย่าเฮ้ยปีโป้ถามปอเพื่อไงปีโป้ี่ไหนปีโปไที่ไหน ดูปองก็แก่ป้าผ่นาปปีรบ้นนาไนปไมอยู่นี่ไปเหยเลยา้างไปเลยนี่ลยไปทางไหนล่ะลวยไปไหนลวยไปกรุเทพไล่ยงไปตัวยลยไปหาีโป 来了